อันดับที่ 4 ติโบกูร์ตัวจากเรอัลมาดริดโกชาวเบลเยียมอายุ 33 ปี สูง 200 เซนติเมตร ลงเล่น 53 เกม เสีย 63 ประตูเก็บได้ 17 คลีนชีต อันดับที่ 3 เดวิด ลายาจากอาร์เซนอล โกชาวสเปน อายุ 29 ปี สูง 183 เซนติเมตร ลงเล่น 55 เกม เสีย 50 ประตู เก็บได้ 19 คลีนชีต อันดับที่ 2 อลิซงเบเกอร์จากลิเวอร์พูล พ่อหมีแห่งแอนฟิลด์อายุ 32 ปี สูง 193 เซนติเมตร ลงเล่น 35 เกม เสีย 35 ประตู เก็บได้ 13 คลีนชีต อันดับที่ 1 จิอาลุจิ ดอนนารุมาจากปารีสแซงต์แชร์กแมง โกชาวอิตาลี อายุ 26 ปี สูง 196 เซนติเมตร ลงเล่น 47 เกม เสีย 43 ประตู เก็บได้ 17 คลีนชีต เป็นส่วนสำคัญที่พาปารีสคว้าแชมเปี้ยนลีกสมัยแรกในประวัติศาสตร์ ความผิดพลาดแทบไม่มีให้เห็น ทำให้เขาเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้ และขอแถมให้อีกหนึ่งคน อันดับที่ 0 อองเดโอนาน่าจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผู้รักษาประตูทีมชาติแคเมรูน ปัจจุบันอายุ 29 ปี สูง 190 เซนติเมตร ลงเล่น 50 เกม เสียไป 65 ประตู เก็บได้ 11 คลีนชีตไอ้สัสสถิติอ้างอิงจากนิตยสารและเว็บไซต์ชื่อดังอย่าง 442 ดูตำแหน่งอื่นๆ ได้ที่ช่องของผม อั้ม REDSCOPE ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกัน